สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินราคาเบาๆนะคะ แปลงนี้นะคะมีให้เลือกหลายล็อกเลยค่ะทุกท่านเป็นที่ดินจัดสรรนะคะ วิวภูเขาอยู่ในเขตชุมชนราคาไม่แพงค่ะ เริ่มต้นที่ดิน 100 ตารางวาหรือ 1 งานนั่นเองนะคะ ราคาเพียง 190,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตามผังแปลงนี้เลยนะคะ ราคาแต่ละแปลงค่ะ เป็นที่ดินถมแล้วห่างจากถนนทางหลวงชนบท 100 เมตรนะคะ ห่างจากตลาดเทศบาล 500 เมตร อยู่ในเขตเทศบาลนะคะ มีน้ำไฟพร้อมถึงหน้าแปลงที่ดินเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านทำที่พักอาศัยทำบ้านสวนนะคะ สาธารณูปโภคแบบครบครันค่ะทุกท่านมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะปลายปีนี้เท่านั้นด้วยนะคะ ห่างถนน 304 9 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 304 นิดหน่อยนะคะ เข้าทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยาใกล้นิคมกบินทร์บุรี นิคม 304 นิคมไฮเทค นิคมโรจนะ และโรงงานอีกมากมายเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะทุกท่าน สร้างเป็นห้องเช่าก็ดีนะคะ ประกอบกิจการกันได้เลย ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 100 ตารางวา 190,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ราคานี้ภายในเดือนธันวานี้เท่านั้นนะคะทุกท่าน สนใจยังไงนัดชมแปลงจริงหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคุยเจรจานัดหมายกันได้โดยตรงนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตาม หรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ